สวัสดีค่ะ ได้รับคำชมอย่างล้นหลามนะคะสำหรับ LISA BLACKPINK กับการ collab กับ Crazy Horse โรงละครคาบาเร่ชื่อดังของฝรั่งเศส งานนี้นอกจากลิซ่าจะปลุกกระแสการเข้าชมคาบาเร่โชว์ให้กลับมาคึกคักมากๆ ในช่วงที่เธอทำการแสดง วันแรกที่ผู้เข้าชมเยอะมากๆแล้ว วันที่ 2 ยิ่งมีผู้เข้าชมเพิ่มมากขึ้นกว่าวันแรกอีกนะคะเพื่อนๆ โดยวันที่2เนี่ยมีการแสดงโชว์ถึง 2 รอบด้วยกัน ท่ามกลางแฟนๆที่มาให้กำลังใจเธอ และภูมิใจในตัวเธอมากๆ การแสดงโชว์ของลิซ่าได้รับความรักการ support จากเพื่อนของเธอในวงการบันเทิง อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าศิลปินคนดังมากมายเข้าร่วมชมการแสดงของลิซ่าเพื่อให้กำลังใจเธอ ไม่ว่าจะเป็น 2 สมาชิก BLACKPINK อย่างจีซูและโรเซ่สำหรับเจนนี่นะคะ แน่นอนว่ามีรายงานว่าเธอจะเข้าชมการแสดงของลิซ่าเช่นเดียวกัน แต่เจนนี่ไม่ได้เข้าชมพร้อมกับจีซูและโรเซ่รอบแรก เพราะว่าเจนนี่เพิ่งเดินทางมาฝรั่งเศสเช้าวันนี้นะคะเพื่อนๆ ทำให้บลิงเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น ปลื้มปริ่ม ยินดี แล้วก็มีความสุข เมื่อได้เห็นมิตรภาพที่น่ารักน่ารักของสาวๆ ศิลปินคนดังที่ร่วม support ลิซ่ามากมาย ตั้งแต่วันแรกของการแสดง ไม่ว่าจะเป็นไคอาที่ควงคู่มากับออสตินนะคะ แล้วก็ยังมีต้าเหนิงดาราอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทย นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีเพื่อนสนิทลิซ่าอย่างโรซาเลีย ที่เรียกได้ว่ามาช้าแต่ได้ใจบลิงเนื่องจากโรซาเลียเนี่ยมีงานก่อนหน้านี้ แต่เธอก็ยังรีบมาเพื่อให้กำลังใจลิซ่าในการแสดงโชว์แรกที่ Crazy Horse และยังรวมไปถึงครอบครัวอาโนนะคะ ที่มา support ลิซ่าเช่นเดียวกัน การแสดงคืนที่ 2 ของลิซ่าก็ไม่ธรรมดาเช่นเดิม เมื่อศิลปินคนดังเพื่อนของเธอ อย่างไทก้าแรปเปอร์สุด swag ที่งานนี้เดินทางมา support ลิซ่าที่ Crazy Horse เมื่อแฟนๆ เห็นก็ต่างชื่นชมในมิตรภาพของลิซ่าและแรปเปอร์หนุ่ม และคาดหวังว่าลิซ่าจะได้ collab กับเขาในระยะเวลาอันใกล้นี้ และที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็คือคิวตูติน และพิงแดนเซอร์นักออกแบบท่าเต้นระดับโลกของ Blackpink ก็ได้เข้าร่วมชมการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่าในคืนวันที่ 2 ของการ collab กับ Crazy Horse ด้วย ยังรวมไปถึงซุปตาสาวชาวจีน อย่างจางเจียหนี นักแสดงเจ้าบทบาทที่แสดงซีรีส์จีนยอดนิยมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเล่รักวังต้องห้าม หรือตำนานรักสองสวรรค์ ที่อาจเชื่อว่าถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้ จะต้องจำเธอได้และชื่นชมในการแสดงของเธออย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะ แฟนๆ ยังได้ปลื้มปริ่มกับโมเมนต์ของแองเจล่าเบบี้ซุปตาสาวชาวจีนอีกหนึ่งท่าน ที่เธอเดินทางมาปารีสเพื่อร่วม fashion week ของแบรนด์โรเชอร์วีวิเย่เมื่อวานนี้ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ เธอได้เข้าชมการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่าที่โรงละครคาบาเร่ Crazy Horse เช่นเดียวกัน อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Angela Baby เนี่ย เธอชื่นชอบลิซ่ามากๆ และ support ลิซ่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าชมคอนเสิร์ตรอบโลก Born Pink หลายครั้ง และในครั้งนี้เนี่ยเธอก็ไม่พลาดที่จะมาให้กำลังใจลิซ่าที่ Crazy Horse และงานนี้เนี่ยแอดรู้สึกดีใจมากๆนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่ในเวิร์ดปอเนี่ยมีคนบางกลุ่ม พยายามเข้าไปปลุกระดมแฟนๆชาวจีน สร้างข้อมูลผิดๆ fake news เกี่ยวกับการแสดงเป็น Crazy Girl ของลิซ่า แต่ศิลปินคนดังชาวจีน กลับ support ลิซ่าชมการแสดงคาบาเร่ของเธอ และใดๆ ยอด follow ในเวิร์ดปอของ Angela Baby เยอะมากนะทุกคน มีผู้ติดตามเธอบนเว็บปอกว่า100 ล้าน follower ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันว่าในมุมมองของศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชาติไหน ก็มองการแสดง Crazy Horse ของลิซ่าคือศิลปะการแสดงขั้นสูงอย่างหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีนางแบบชื่อดังของเกาหลีใต้ อย่างจองโฮยอน GBA ของหลุยส์วิตตงเข้าร่วมชม Crazy Horse เมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ และอลิสแอนนางแบบสาวชาวเกาหลีใต้ก็ร่วมเข้าชมการแสดงของลิซ่าด้วยเช่นเดียวกัน และใดๆลิซ่าแสนดีน่ารักเสมอนะคะเพื่อนๆ เมื่อจบการแสดง เธอก็ออกมาพบปะแฟนๆของเธอ หน้าโรงละครคาบาเล่แฟนๆปลื้มปริ่มนะคะที่ได้เจอลิซ่าอย่างใกล้ชิดท่ามกลางบลิงที่มารอให้กำลังใจลิซ่าจนกลายเป็น fashion week ย่อมๆนะคะ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ